อาหารป้องกันปอดชำรุดนะครับ หลายคนบอกว่าเนี่ยเราอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะมี พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะอยู่ใกล้คนสูบบุหรี่อยู่ใกล้ถนนเนี่ยทำยังไงดีผมบอกว่าจริงๆแล้วอาหารช่วยได้นะครับแต่อย่างแรกคือป้องกันดีกว่าเดี๋ยวนี้ก็มีหน้ากากที่กันพวก พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วแต่ถ้าใครใกล้อยู่คนสูบบุหรี่แนะนำให้เดินหนีนะครับเพราะว่าตัวหน้ากาก พี เอ็ม สองจุดห้า กรองบุหรี่ไม่ได้นะครับอันที่สองคือใครสูบบุหรี่อยู่ผมว่าเลิกเลยดีกว่าเพราะว่าบุหรี่เนี่ยมันมีขนาดค่อนข้างเล็กมากเข้าไปในหลอดเลือดแล้วก็กระตุ้นมะเร็งตั้งแต่หัวจรดเท้าได้ข้อสามนะครับคือการที่เราอาจจะต้องอ่ะลงทุนหน่อยถ้าพอมีเงินนะครับก็ซื้อเครื่องกรองอากาศที่สามารถกรองขนาดสัก ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนเป็นต้นไปได้มันจะช่วยกรองได้หมดเลยตั้งแต่ฝุ่นควันขนาดเล็กจนถึงฝุ่นควันขนาดใหญ่จะได้แบบนอนแบบสบายใจว่าเอ้ยฉันนอนในเมืองแต่อย่างน้อยฉันก็มีเครื่องกรองอากาศแล้วก็นอนในห้องแอร์นะจ๊ะถ้านอนในห้องที่เปิดหน้าต่างเนี่ยเครื่องกรองช่วยไม่ไหวต้องนอนเป็นในห้องระบบปิดนะครับส่วนอาหารที่ช่วยได้อ่ะผมยกตัวอย่างอันแรกแล้วกันอ่ะแอปเปิลแอปเปิลเนี่ยมันมีงานวิจัยว่ามันสามารถนะครับช่วยนะครับลดโอกาสของการเกิดพวกโรคหอบหืดถุงลมโป่งพองนะครับหรือโรคภูมิแพ้หลอดลมพวกนี้ได้ระดับหนึ่งเลยอันที่สองนะครับคือกลุ่มของพวกขมิ้นขมิ้นเนี่ยเขามีสารตัวหนึ่งชื่อเคอร์คิวมิน C U R C U M I N นะครับเคอร์คิวมินนะครับมีงานวิจัยว่ามันช่วยเพิ่มสมรรถภาพของปอดได้ประมาณ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นงานวิจัยนะครับอันที่สามนะครับคือสิ่งที่เขาเรียกว่าพวกพริกหยวกส้มฝรั่งเบอร์รี่ต่างๆพวกสตรอเบอรี่พวกนี้พวกมะนาวพวกนี้นะครับถามว่ามันมีอะไรที่เหมือนกันนะผมถึงจับกลุ่มมารวมกันมันมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าวิตามินซีวิตามินซีจากธรรมชาติเนี่ยเขาพบว่ามันจะช่วยนะครับ ลดการอักเสบนะครับทั่วร่างกายได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะในปอดด้วยดังนั้นคนที่เป็นพวกภูมิแพ้คนที่อยู่ในที่ที่มีมลภาวะทางรถนะครับหรือว่าอยู่ใกล้พวกฝุ่นควันต่างๆเนี่ยผมแนะนำว่ากินวิตามินซีทุกวันวันละสักประมาณสัก สี่ถึงห้าร้อย มิลลิกรัมก็พอนะครับนะครับแต่ถ้าใครบอกว่ากินนานๆแล้วกลัวจะมีปัญหาแนะนำก็ไปดูข้างกระปุกนะครับเลือกยี่ห้อที่เขียนว่านำวิตามินซีมาจากสารสกัดจากจุดๆๆอะไรก็ได้นะครับส่วนผมเนี่ยผมใช้ยี่ห้อที่ใช้ในคลินิกอยู่แล้วเป็นพี่สาวที่เป็นเภสัชกรทำสูตรให้ใครอยากจะดูตัวอย่างก็พิมพ์คำว่าวิตามินได้จ้ะแล้วก็เดี๋ยว Facebook เนี่ยก็จะส่งลิงก์ให้ไปดูตัวอย่างแล้วพอใครอยู่เมืองนอกนะดูเสร็จปุ๊บเออไปซื้อได้เลยผมว่าเมืองนอกเนี่ยมีอาหารเสริมเพียบเลยแต่ว่าแนะนำว่าให้เลือกที่สกัดจากธรรมชาตินะครับอันถัดมานะครับที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้เลยคือการออกกำลังกายเวลาที่เราออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยอย่างน้อยวันหนึ่งก็สักประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาทีอย่างน้อยนะมันก็จะช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเพิ่มขึ้นเนาะพอระบบไหลเวียนเพิ่มขึ้นเราก็จะรู้สึกว่าเราจะมีเหงื่อออกแล้วก็ระบบการไหลเวียนในปอดก็จะดีขึ้นทุกครั้งเราหายใจเข้า ลึกๆเนื่องจากเราเหนื่อยเนี่ยมันก็จะเพิ่มระบบการไหลเวียนด้วยดังนั้นการออกกำลังกายก็สำคัญสำหรับคนที่อยากจะฟื้นฟูปอดนะครับสำหรับใครก็ตามที่สามารถมาฟอกอากาศได้นะครับก็ปีหนึ่งก็มาสักครั้งหนึ่งมาสูดอากาศแบบนี้นะครับข้างหลังเป็นทะเลหมอกนะครับอันนี้ผมยืนอยู่ที่ The Sense เขาค้อรีสอร์ทนะครับมาที่นี่บรรยากาศดีนะครับลองดูก็บรรยากาศอันนี้ผมอยู่ในบ้านหลังที่ห้า หก เจ็ดนะครับก็จะเป็นบรรยากาศแบบบ้านแบบนี้บรรยากาศสวยๆก็เอามาฝากแฟนๆนะครับก็รักทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนดูแลปอดไว้เพราะว่าปอดเนี่ยเราก็มีปอดอยู่แค่คู่เดียวเนาะยังไงเราก็รักษาปอดไว้นะครับแล้วก็ว่างๆก็มาช่วงนี้ครับช่วงอากาศเย็นๆนะครับมาดูทะเลหมอกกันนะครับรักทุกคนเอาภาพสวยๆมาฝากแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ